เห่ยินดี นักแสดงสาวช่อง7ร่อนการ์ดแต่งงานเตรียมวิวาห์วันที่ 18 มิถุนายนนี้ ก่อนอื่นทีมงาน SBB Daily ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงคนสวยจากช่อง7ตาลกัญญารัตนเพชร ที่มีผลงานผ่านจอมาให้แฟนๆติดตามและรับชมอยู่เสมอ ล่าสุดเธอได้ร่อนการ์ดแต่งงานหลังเตรียมเข้าพิธีวิวาห์หวานกับเจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างภพเจนวิริยโสภาค หลังคบหาดูใจกันมาได้สักพัก โดยสาวตาลเตรียมควงว่าที่เจ้าบ่าวเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ 18 มิถุนายน 2565 นี้ ที่โรงแรมเพนนินซูล่ากรุงเทพในช่วงเวลา 7:30 น.อย่างไรก็ตามขอให้สาวตาลมีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ